สำบายดีพี่น้องสุขูสุคนครับพ้อกับบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับ กำลังกัน ขนของครับขนของเก่า สิไปขายแล้วครับนี่กำลังออกจากหน้าหมู่บ้านครับเต็มหน้ารถเด้อครับ เต็มท้ายรถครับเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งก่อนครับ กำลังมาเปิดแอร์ฮ้อนแฮงครับขึ้นของแล้วแหละ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสด้วยครับเด้อ เต็มครับเต็มหน้ารถ สู้ๆครับ เต็มรถหมดแล้วครับสากกระเบือรถแล้วครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสได้เด้อครับเด้อ ขวดครับ เต็ม สู้ๆครับ มื้อนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ครับ หาขายของเก่าครับมัน สู้ๆครับ สิไปขายได้ครับบัดนี้ ประมาณ2 โลครับ ก็สิไปขายแล้วก็ไปหากินก๋วยเตี๋ยวเลยครับบัดนี้ ฮ้อนแฮงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภาสด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับเด้อ พี่น้องครับ ส่วนบรรยากาศครับ บรรยากาศในนี้หนองแขมเด้อครับนี่ เลี้ยวขวานี่แยกหนองแขมนะครับแยกใหญ่ครับ แยกใหญ่หนองแขมนะครับ ผมขายกับประมาณ 2 โลครับจากนี้ไปครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางต่างประเทศด้วยครับเด้อ ทางสปปลาว ทางสปปลาวทาง พี่น้องทางต่างแดนครับทางงานอยู่ต่างแดนครับผม แล้วก็พี่น้องในประเทศไทยด้วยครับวันหยุดครับมื้อนี้วันอาทิตย์ครับ พักผ่อนครับมื้อนี้พักผ่อน อาจจะไปแล่นงานตอนบ่ายๆครับครึ่งมื้อครับ เพราะว่ามันเป็นครบ24 ชั่วโมงครับมาแต่เมื่อวานนี้เลยครับ ครบเวลาก็สิได้ไปครับผม เหงื่อแตกครับอ่อนเนี่ย ตากแดดครับ ข้างหน้านี่เป็นแยกไฟแดงหนองแขมครับแยกใหญ่เด้อครับเด้อ ใครเคยอยู่แถวนี้ก็ชมบรรยากาศได้ครับเด้อ แล้วหนองแขมครับ หนองแขมวัดหนองพระองค์ครับฝั่งน้ำปุ่นก็เป็นกระทุ่มแบนครับสมุทรสาคร ฝั่งนี้ก็เป็นเขตหนองแขม บางบอนครับ ไปทาง ภาษีเจริญไปบางแคครับ รถกัดแลนซ่านี่นะครับอยู่เลนในมีของครับอย่ามันหลุดครับ เป็นกำลังใจบ่ผ่านเด้อครับ ผู้ใดผ่านก็ยินดีนำครับ ผู้ใดผ่านแต่ก็ให้บ่ผ่านก็ มีกำลังใจสู้ครับ สู้ต่อไปคือเก่าครับใจมักครับใจมัก ตลาดข้างขวาเป็นตลาดวัดหนองแขมครับตลาดใหญ่ครับคนหลายครับวันอาทิตย์ ตลาดหนองแขม เลี้ยวขวาไป กระทุ่มแบนนี่ครับตรงไปเอกชัยเด้อครับเลี้ยวซ้ายเพชรเกษม69ครับเลี้ยวซ้ายคลองขวางครับ669เป็นตลาดหนองแขมทางหลังครับเขาทางหลังแต่ใหญ่ครับทางหลังกับ ทางหน้าอยู่ทางพุ่นครับทางเลี้ยวแยกไฟแดงให้พุ่นครับตลาดหนองแขมใหญ่คนหลายครับ มี มือกล้องให้ครับ ไปขับรถครับมื้อนี้ สู้ๆเด้อครับเด้อ พี่น้องวันหยุดไปทางใดน้อครับมื้อนี้ ไปหาเล็ดทางไหนครับหาเลาะทางใดพอผ่านนี่ก็ได้เลาะไปหาขายของเก่านี่แหละครับ ไปนอนพักผ่อนจักหน่อย สิไปหากินก๋วยเตี๋ยวครับหาเลาะกินก๋วยเตี๋ยวครับขายแล้ว เอาเงินขายของเก่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินครับ ว่าได้เติมน้ำมันรถเฮ็ดงานครับ ก๋วยเตี๋ยว โอ้โห ไปโอ้ เอาไฟแดงกันก่อนนะ เดี๋ยว นี่นะครับตรงหน้านี่ หนองแขมครับ ตลาดวัดหนองแขมเด้อครับเด้อ ข้างหลังนี่ครับ คนสิหลายครับ เป็นบรรยากาศด้วยกันด้วยครับเด้อชมคลิป บ่พลาดนะครับ ฝากไปไลค์